ตอนนี้ผมก็อยู่ตรง จุดที่เขาเรียกว่า ทรายเม็ดแรกนะครับ จุดที่เป็นโคลน ก้อนสุดท้ายกับทรายเม็ดแรกนะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ก็เป็น ผมก็มองไม่ออกเหมือนกันนะครับ ว่าทรายเม็ดแรก ความหมายก็คือยังไง แต่ก็เป็นประมาณว่า จุด ที่จะไปอ่าวไทยนะครับคือตรงนี้ มันเป็นจุดที่แบบเนี่ยครับ ป่าชายเลนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ นู้นป่าชายเลนสุดลูกหูลูกตานะครับ ตรงนู้นนู่น ครับ แล้วก็ ทางนี้ก็เป็น อันนี้เป็นสัญลักษณ์ นี่จุดตรงนี้ นี่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ นี่ อันนี้ก็จะสวยกว่านะครับนี่ นี่ก็คือจุดที่เป็น ที่เขาบอกเป็นทรายเม็ดแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นทรายเม็ดแรกได้ยังไง นี่ครับ <laughs> มันก็ว่าเป็นทรายหลายเม็ดนะครับนี่ ทรายเยอะแยะเลยครับ ก็มีทั้งเหมือนก็เป็นจุดที่แบบทรายกับโคลนมันแบบ โคลนของ ป่าชายเลนนะครับ เนี่ย กับทะเล นะครับ มันก็มาบรรจบกันนะจุดแถวๆนี้แหละครับ นี่ ลมเย็นสบายครับ มีนก ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่มาถ่ายรูปกันแบบชิลๆได้ นี่ผมก็เห็นว่ามีคนก็มาถ่ายรูปกัน แถวๆนี้นะครับ หลายคนเหมือนกันเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นจุดชมวิว ลมเย็นสบายๆครับ โอเค เป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเค ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม โอเค แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ